เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐี เมื่อเห็นว่าการให้ทรัพย์เพียงเท่านี้ ไม่เป็นที่พอใจ ของคนรับใช้คือท่านอนาภาระ ทีนี้กล่าวต่อไปว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ฉันขอขึ้นราคาให้เป็นพิเศษ ให้เธอ 1,000 กหาปณะ แล้วก็ขอให้เธอให้บุญกุศลคือบิณฑบาตค่าแห่งความดีคือบุญกุศลนั้นแก่ฉัน ฝ่ายท่านอนาภาระนั้นคนนั้น ก็ไม่ยอมให้แม้แต่ทรัพย์ตั้ง 1,000 ความจริง 1,000 สมัยนั้น ถ้ากับ 1,000 ตำลึง ซึ่งถอยหลังไปจากนี้ประมาณ40 ปี ลำดับนั้นท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวกันว่าท่านผู้เจริญ ข้อนั้นจงยกไว้เถิด ถ้าเจ้าไม่ให้บิณฑบาตก็จงถือเอาทรัพย์1,000นี้แล้วให้ส่วนบุญแก่ฉันเถิด นี่เป็นอันว่าในเมื่อไม่มีโอกาสที่จะได้รับบุญทั้งหมด ก็ขอให้มีโอกาสได้รับผลส่วนบุญที่เขาจะพึงได้ เป็นนั้นว่าท่านมหาเศรษฐี หมดท่าที่จะใช้วิธีอื่น เมื่อพูดยังไงเขาไม่ยอมให้ทั้งหมดก็ขอให้เขาแบ่งส่วนบุญบ้าง อันนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน เป็นอนุว่าในอนาภาระจึงได้กล่าวว่าประเดี๋ยวก่อนครับนาย เรื่องการขอโมทนาและแบ่งส่วนบุญนี้จะมีผลเป็นประการใดอันนี้ก็เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะครับ กระผมจะต้องไปปรึกษาแก่พระผู้เป็นเจ้าดูเสียก่อน เมื่อพระผู้เป็นเจ้าว่ายังไงผมจะกลับมาใหม่ จะขอแบ่งส่วนบุญได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยตกลงกัน เพราะข้อนี้ผมไม่ได้เคยศึกษาไว้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ดี เป็นอันว่าเขากล่าวอย่างนั้นกับท่านมหาเศรษฐีแล้ว ก็ได้รีบไปเพราะเวลานั้นพระปัจเจกพุทธเจ้ายังไม่ได้ไปไกล แต่ความจริงอาตมาคิดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านทราบ ว่าเรื่องเบื้องหลังจากการถวายบิณฑบาตแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะตามธรรมดาเมื่อได้ท่านรับบิณฑบาตแล้วทุกท่านก็เหาะกลับไปสู่ภูเขาคันธมาศ แต่นี่พระปัจเจกพุทธเจ้ายังรีรออยู่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นี่อาตมาคิดเอง เมื่อเขารีบไปทันพระปัจเจกพุทธเจ้าและจะเรียนถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญขอรับ ท่านสุมาณะมหาเศรษฐี ซึ่งเป็นนายของกระผม ท่านให้ทรัพย์กับผม 1,000 แล้วขอส่วนบุญในการที่ถวายบิณฑบาตแด่พระคุณเจ้า เมื่อท่านต้องการอย่างนี้กระผมจะทำประการใดดีครับ พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังคำของท่านอนาภาระ ท่านได้นำข้อความเปรียบเทียบในการแผ่อุทิศส่วนกุศลผลบุญ ให้แก่บุคคลอื่นหมายความว่าบุญใดที่เราทำแล้วให้บุคคลอื่นโมทนา เพื่อท่านให้ท่านอนาภาระผู้มีจิตศรัทธากล้าได้รับฟังดังนี้ ท่านกล่าวว่าท่านผู้เป็นบัณฑิต สมมติว่าประทีปในเรือนหลังหนึ่ง หรือว่าในบ้านหลังหนึ่ง หรือว่าในร้อยตระกูล เพิ่งมีที่เขาจุดไว้ดีแล้วลุกโพลงมีแสงสว่าง สำหรับคนอื่น นอกจากนั้น ถ้าจะเอาน้ำมันของตนชุบไส้แล้วก็หมายความว่าทำคบหรือทำตะเกียงกระจุก มาขอต่อจุดไฟจากดวงนั้นๆจากดวงนั้น เอาไปคนละดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงแสงสว่างของดวงอาทิตย์ดวงเดิม อันนั้นจะหมดไปหรือว่ายังมีอยู่ ท่านอนาภาระก็ตอบว่า ถึงแม้ว่าเขาจะต่อไปกี่แสนดวงก็ตามครับ ดวงเดิมก็ยังมีแสงสว่างอยู่ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงได้ตรัสต่อว่า ก็นี่ก็เหมือนกัน การที่เจ้านายของท่าน จะโมทนาส่วนกุศลด้วย และท่านผู้เป็นบัณฑิต จะเป็นข้าวยาคูทบวยหนึ่งก็ดี หรือว่าข้าวธรรมดาหนึ่งสัพพีหนึ่งก็ตาม เมื่อบุคคลให้ส่วนบุญในบิณฑบาตของตนแก่บุคคลอื่น นี่หมายความว่าไม่ใช่ว่าข้าวทั้งหมด แต่คนทั้งหลายที่อยากใส่ข้าวต้มสักทบวยหนึ่งก็ดีข้าวสวยสักทัพพีหนึ่งก็ดีแล้วเมื่อในเมื่อคนอื่นเขาขอโมทนาแล้วก็บอกให้เขาโมทนาด้วย ถ้าคนนั้นโมทนาอยู่จะให้แก่คนประมาณเท่าใดก็ได้ ใครๆมาโมทนาก็ให้เขาโมทนาได้ เพราะว่าบุญทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถจะพึงสลายตัวไปไม่มีการหมดไม่มีการลดไป แต่บุญทั้งหลายเหล่านั้นจะถึงกับบุคคลอื่นมากยิ่งขึ้นทำให้เขามีความสุข ก็เมื่อท่านได้ให้บิณฑบาตส่วนหนึ่งเท่านั้น หมายความว่าก็หมายความเราได้ให้บุญส่วนหนึ่งเข้าไปเท่านั้นเราไม่ได้ให้ไปทั้งหมด แต่ผลที่เราจะพึงได้ก็ยังมีผลเต็ม 100% เหมือนกับดวงตะเกียงที่เราจุดไว้มีคนอื่นเข้ามาต่อจากแสงไฟ จากเปลวไฟของเราไปต่อจุดแค่ร้อยดวงพันดวงและแสนดวง ไฟดวงเดิมก็ไม่ได้ลดลงไปแต่แสงสว่างมันจะมากขึ้นช่วยกันสว่าง เมื่อได้ท่านให้ส่วนบุญกับท่านมหาเศรษฐี ผลของบุญนี้ของท่านไม่ได้ลดไปท่านมหาเศรษฐีก็ได้ด้วย ก็เป็นอันว่าชื่อว่าผลของบุญก็แบ่งออกเป็นสองส่วน คือท่านได้เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ในส่วนหนึ่ง ท่านมหาเศรษฐีก็ได้ด้วย เป็นอันว่าเขามีความเข้าใจ ว่าการที่ท่านมหาเศรษฐีจะขอโมทนาบุญด้วยนิสัยไม่สามารถจะทำบุญในเขาหมดไปแต่หากว่าท่านมหาเศรษฐีก็มีส่วนได้ด้วย เขาจึงรับคำว่าดีแล้วขอรับ ท่านผู้เจริญ แล้วก็ลาพระปัจเจกพุทธเจ้าคือยกมือไหว้ด้วยความเคารพแล้วก็ลาไป ไปสู่สำนักของท่านมหาเศรษฐีแล้วกล่าวว่านายขอรับ ขอท่านจงรับเอาส่วนบุญนี้เถิดผมไม่ถามอาจารย์แล้วท่านบอกว่าไม่เป็นไร บุญกุศลที่ผมได้ผมก็ได้เต็มที่แต่ส่วนที่นายโมทนานายก็ได้ด้วยครับ เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐี จึงกล่าวว่าถ้ากันนั้นพ่อจงรับเอากหาปณะนี้ไป ท่านอนาภาระจึงกล่าวว่าผมไม่ได้มาขายส่วนบุญนะครับ บุญที่เขาผมทำนี้ผมให้ท่านโมทนาด้วยความเต็มใจ ก็ผมไม่ต้องการขายส่วนบุญก็ผมให้ส่วนบุญกับท่านด้วยศรัทธาแท้ๆท่านเศรษฐียังกล่าวว่า เจ้าให้ด้วยศรัทธา ถึงแม้ว่าเราก็บูชาความดีของเจ้าด้วยศรัทธาเราไม่ได้ซื้อส่วนบุญ เจ้าจงรับเอาไปเถิดพ่อ อันหนึ่งจงจำไว้ว่าจำเดิมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เจ้าอย่าได้ทำการงานใดๆด้วยมือของตนเองเลย จงปลูกเรือนอยู่ที่ริมถนนนั้นเถิด แล้วก็จงถือเอาวัตถุทุกอย่างที่เจ้าต้องการในบ้านของเราเอาไปใช้ได้ตามอัธยาศัย นี่บุญที่พระปัจเจกพุทธเจ้าออกจากนิโรธสมาบัติ แล้วก็คนใส่บาตรในวันนั้นมีผลในปัจจุบันแบบนี้ ท่านกล่าวต่อไปว่า ก็บิณฑบาตที่บุคคลถวายแก่ท่านผู้ออกจากนิโรธสมาบัติ ทั้งนี้หมายความว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดี อัครสาวกก็ดีพระสาวกก็ดีหรือว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี ย่อมให้ผลในวันนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้น แม้พระราชาทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้ว จึงรับสั่ง เรียกให้อนาภาระ เข้ามาเฝ้าและก็ทรงรับส่วนบุญ พระราชาก็ทรงประทาน โภคะมากมายคือทรัพย์สินมากมาย และก็รับสั่งให้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขา เอาก็แล้ว นี่เป็นคนรับใช้อยู่หยกหยกกลับเป็นเศรษฐีเสียอีกนี่ เป็นอันว่าพระที่ออกจากนิโรธสมาบัตินี่เราหาได้ยาก แต่ถ้าว่าผลอันนี้จะต้องมีแก่บุคคลผู้ให้ทานถวายทานในขณะนั้นแต่ผู้เดียว ไม่ใช่ว่าจะไปรวมรักษาเป็นร้อยรายพันราย แต่ท่านรวมที่พากันถวายร้อยรายพันรายก็ย่อมมีผลแต่หย่อนไปหน่อยหนึ่ง คือว่าจะมีความเป็นอยู่ไม่ฝืดเคืองจะมีอาการดีขึ้น จะมีการคล่องตัวดีขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวประวัติพระอนุรุทธต่อไป สำหรับท่านอนาภาระนั้นได้เป็นสหายของท่านสุมาณเศรษฐี เป็นว่าอนาภาระก็เป็นเศรษฐี ท่านสุมาณเศรษฐีเป็นเศรษฐีเก่าผู้เป็นนาย คนนี้เป็นเศรษฐีใหม่มาจากตำแหน่งแห่งคนรับใช้ต่างคนต่างก็เป็นสหายกัน คือท่านเศรษฐีเดิมไม่ได้มีมานะทิฏฐิถือว่าเจ้าคนนี้เคยเป็นขี้ข้าของเรา มันจะมีฐานะขึ้นมาเป็นประการใดมันก็เป็นขี้ข้าเราถ้าไม่ได้คิดอย่างนั้น ใจท่านดีอยู่แล้วท่านเป็นคนมีจิตประกอบปฏิบุญกุศลหากินไม่ได้ความสุจริต ไม่ได้คดไม่ได้โกงใคร เป็นอันว่าสองเศรษฐีทำบุญ ทั้งหลายตลอดชีวิต เป็นอมตะคนต่างทำบุญกันใหญ่เป็นคู่บุญบารมีกัน นี่ประวัตินี้ความจริงจะเล่าเฉพาะประวัติพระอนุรุทธเท่านั้นแต่เห็นว่าทั้งสองท่านเป็นคู่บุญบารมีกัน เหตุผลมาจากโมทนาในส่วนกุศล และผลข้างหน้าจะบันดาลให้เป็นอรหันต์ในระยะเดียวกัน จึงขอนำเรื่องนี้เรื่องราวพระสูตรนี้มาเล่าให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังจนกว่าจะจบสูตร เมื่อทั้งสองท่านจากต่างคนต่างจุติคือตายจากตภาพนั้นแล้ว ท่านก็ไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดา ท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก สิ้นกาลนาน หมายความว่าไม่ยอมลงนรก เป็นเทวดาบ้างเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างสลับกันมาสลับกันไป สำหรับในเวลาพุทธบาทการนี้คือในเวลาที่องค์สมเด็จพระจินสีสมนามว่าพระสมณโคดม ทรงบัติขึ้น เธอก็ถือปฏิสนธิในตำหนักของพระเจ้าสักยะมีนามว่าอมิโตทนะ นี่สำหรับอนาภาระ ถ้าอนาภาระเศรษฐี หรือว่าถ้าอนาภาระคนรับใช้ของสมณเศรษฐี มาเป็นญาติของพระพุทธเจ้าคือเป็นลูกของอาของพระพุทธเจ้า มาเกิดในเป็นลูกของท่านอมิโตทนะ ในกรุงกบิลพัส ซึ่งเป็นพระประยุรญาติทั้งหลาย บรรดาพระประยุรญาติทั้งหลายทรงตั้งขนานพระนามแก่พระกุมารนั้นว่าอนุรุทธะ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระทรงพยากรณ์ ในชื่อนี้มาได้ก็ตรงนี้ กุมารนั้นครั้น ก็เป็นพระกนิษฐภาดาของพระเจ้ามหานามสักยะ หมายความมีพี่ชายชื่อว่าพระเจ้ามหานาม ตัวท่านเป็นน้องมีนามว่าอนุรุทธ ก็เป็นโอรสของพระเจ้าอาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เป็นผู้สุขุมารชาติอย่างยิ่งสุขุมารชาตินะสุขุม หมายความว่าเป็นคนมีชาติสูงมีตระกูลสูงมีบุญมาก ในเมื่อมีบุญญาธิการมากมีเป็นสุขุมารชาติก็หมายความหาความลำบากไม่ได้ ได้ยินว่าในวันหนึ่ง เมื่อกษัตริย์ทั้งหกองค์ เล่นขลุบ เอาขนมมาแคะคะแนนกัน กษัตริย์หกองค์นี้ใครบ้างก็ไม่ทราบ ในบาลีท่านไม่ได้บอกแต่ในประวัติดูไม่ว่าจะบอกในที่นี้ไม่บอกก็เลยไม่นำ มาเล่าสู่กันฟังว่าท่านชื่ออะไรบ้าง เวลาเล่นขลุบกันก็เอาขนม มาทำเป็นคะแนนกัน หมายความว่าถ้าใครแพ้ก็ต้องจ่ายขนม ไม่ใช่จ่ายต้องได้เงิน นี่เวลาที่เจ้าอนุรุทธแพ้จึงได้ส่งข่าวไปยังสำนักของมารดาเพื่อต้องการขนมเอามาชำระหนี้กัน เพื่อมาเฉ่งปี แค่ที่เสียขลุบ สำหรับมารดานั้นเอาภาชนะทองคำใบใหญ่ บรรจุให้เต็มด้วยขนมแล้วก็ส่งไปให้เจ้าอนุรุทธเสวย ขนมนั้นแล้ว ก็ทรงเล่นแล้วก็แพ้อีก แพ้อีกก็ส่งข่าวมาขอขนมแม่อีก เป็นอันก็ว่ากันอย่างนั้นตลอดมา เมื่อคนนำขนมมาแล้วถึง3 ครั้ง แพ้เขา3 หน ขอขนมแม่3 ครั้ง ครั้งที่4พระมารดาก็ส่งข่าวมาว่าเวลานี้ขนมหมดเสียแล้วไม่บอกว่าขนมหมด ว่าเวลานี้ขนมไม่มี เอาที ท่านอนุรุทธก็บอกว่า ท่านอนุรุทธฟัง คำว่ามารดาได้กล่าวแล้วว่า ขนมไม่มี ก็เกิดมีความรู้สึกว่าไอ้ขนมนี่มันชื่อว่าขนมไม่มี นี่คำอธิษฐานเดิมว่าคำว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้า ไม่พบน้อยและพบใหญ่ทุกชาติแหมคำอธิษฐานมาตั้งแสนกัป แสนกัปนี่ไม่ใช่แสนชาติกัปหนึ่งอาจจะเกิดหลายๆชาติหลายๆครั้ง ท่านก็เกิดมีความรู้สึกว่าแม่บอกว่าขนมอื่นนั้นไม่มีหรอก มีแต่คำว่ามีแต่ขนมไม่มี ขนมที่ชื่อว่าไม่มีนี่ จักมีในบัดนี้แล้ว เอาที จะเล่นขนมไม่มีซะแล้ว เป็นยังไงฟังกันต่อไป เพราะความที่ท่านกล่าวอธิษฐานไว้ในการก่อนว่าคำว่าไม่มีจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า เวลานั้นท่านอนุรุทธจึงบอกแก่คนใช้ไปบอก นี่บอกว่าเธอ ไปบอกกับแม่ฉันนะ ว่าจงส่งขนมไม่มีมาให้ฉัน ฉันจะกินขนมไม่มี ความจริงขนมไม่มีนี่แม่ไม่เคยทำเลี้ยงฉันเลย เคยมีแต่ขนมอย่างอื่นชื่อว่าขนมไม่มีฉันไม่เคยพบ นี่ล่อกับคนประเภทนี้เขาก็ลำบากเหมือนกันท่านแม่ก็คงจะกลุ้ม ในเวลานั้นปรากฏว่าคนใช้ก็มาบอกมารดาพระมารดาของพระอนุรุทธ เมื่อคนใช้รับสั่งมากราบทูลอย่างนั้น พระเจ้าชายอนุรุทธต้องการจะกินขนมอาจจะเสวยขนมไม่มี ขอพระแม่เจ้าจงส่งขนมไม่มีไปให้ พระมารดาจึงได้คิดว่า คำว่าไม่มีนี่ หมุดของเราไม่เคยได้ฟังมาแล้วในการก่อน ว่าเธอต้องการอะไรมันก็มีเสียทุกอย่าง ฉะนั้นเราบอกว่าขนมไม่มี เธอก็จึงได้คิดว่าขนมชื่อว่าไม่มีมันปรากฏอยู่ สำหรับวันนี้เราจะต้องให้ลูกชายของเรารู้ว่าไอ้คำว่าไม่มีนะมันปรากฏอยู่ในชาตินี้ ไม่ใช่ว่าต้องการอะไรแล้วจะได้ทุกอย่างได้สมความปรารถนาทุกประการ จึงจะหาวิธีการให้ลูกชายเข้าใจว่าคำว่ามันไม่มีมันเป็นยังไง ท่านจึงได้เอาถาดทองคำวางไว้ลูกหนึ่งเป็นถาดทองคำเปล่า แล้วก็เอาถาดทองคำอีกลูกหนึ่งปิดไว้ข้างบน แล้วก็ให้คนใช้รับไปบอกพ่อจงเอาไปเถิด เจ้าจงนำถาดทองคำนี้ไปให้แก่ลูกชายของเรา นี่ท่านมารดาท่านก็ยิ้ม ยิ้มในใจ ว่าคราวนี้แต่ลูกชายของเราจะพบกับขนมไม่มีจะได้รู้ว่าไอ้คำว่าไม่มีมันมีอยู่ เธอเป็นลูกเจ้าลูกนายมีทรัพย์มีสินมาก ต้องการอะไรก็ได้ไม่รู้จักความจน เพราะขึ้นชื่อว่าเศรษฐีก็ยังรู้จักการขาดไฟชั้นใด ฉะนั้น การที่ขนมไม่มีสำหรับฐานะแห่งความเป็นเจ้าหรือความว่าไม่มีในฐานะแห่งความเป็นเจ้ามันก็มีเช่นนั้น ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีอะไรเสียทุกอย่าง เป็นตอนนี้ชักยุ่งแล้ว เพราะว่าคำอธิษฐานในการถวายสังฆทานเป็นสำคัญ ตามพระบาลีได้กล่าวว่าในเวลานั้น เทวดาทั้งหลายผู้รักษาพระนคร คิดว่าเจ้าอนุรุทธ ผู้เป็นเจ้าของพวกเรา เขาถือว่าเป็นเจ้าเหมือนกัน เทวดาก็ยอมรับนับถือเพราะความดีเดิม ท่านอธิษฐานมาดีท่านทำบุญมาดี ได้ถวายภัตอันเป็นส่วนของตน แก่พระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าอุปริฏฐะ แล้วตั้งความปรารถนาไว้ว่าเราไม่พึงได้ฟังบทว่าไม่มี หรือเราไม่มีต่อจากนี้ไปเราจะไม่ได้ยินคำว่าไม่มี ในการแห่งตนเกิดเป็นคนขนหญ้าชื่อว่าอนาภาระนี่พระเทวดาเขาจำได้ เพราะยิ่งเทวดาท่านไม่ลืมอารมณ์ท่านเป็นทิพย์รู้หมด นี่ถ้าหากว่าเราทราบความนั้นแล้ว แล้วก็ทำเฉยเสีย ไม่บันดาลขนมให้ปรากฏปล่อยให้คำว่าไม่มีปรากฏกับพระอนุรุทธ ศีรษะของพวกเราจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสียง เพราะบุญบารมีเดิมของท่านแต่ความจริงศีรษะเทวดานี่น่ากลัวจะแตกไม่ได้เพราะมันเป็นศีรษะทิพย์ หรือว่ากำลังบุญเป็นกำลังทิพย์ก็สามารถจะบันดาลให้ศีรษะเทวดาแตกได้อันนี้อาตมาไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นอันว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าให้คำว่าไม่มีปรากฏกับพระอนุรุทธพวกเราจะเกิดความไม่สบายใจ ถ้าคำวินิจฉัยนี้ผิดอาตมาก็ขอต้องขอประทานอภัย เพราะว่าไม่ใช่สัพพัญญูวิสัยก็ลองวินิจฉัยอยู่เท่านั้นเอง จึงบรรจุถาด เปล่าๆที่ท่านแม่ส่งมาให้สองลูกนั้น ให้เต็มไปด้วยขนมทิพย์ เป็นอันว่าเทวดาต้องทำขนมให้ ในขณะที่บุรุษนั้นนำไป ในเมื่อชายบุคคลผู้รับใช้นำไปแล้วไปถวายไปวางไว้ในสำนักของเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็เปิดออก กลิ่นของขนมทิพย์เหล่านั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วพระนครโอ้โห กรุงกบิลพัสนี่มันก็ไม่ใช่เล็กมันกว้างใหญ่ไพศาล ขนมได้แผ่ซ่านไปทั่วพระนครก็น่าคิด เมื่อขนมพอสักแต่ว่าเจ้าสักยะทั้งหลายเหล่านั้น ทรงวางไว้ในปากเท่านั้นในโอษฐ์ในโอษฐ์ก็ปาก กลิ่นนั้นก็แผ่เข้าไปซ่านซ่านสำหรับซาบซ่านสู่ ไปสู่เส้นสำหรับรับรส 7,000 ต่างๆแล้วโอ้โห นี่บาลีท่านว่าอย่างนี้ฟังยาก เป็นอันว่าพอขนมแตะลิ้นเท่านั้นมันก็ซ่านไปทั่วประสาททั้งหมด อร่อย ทั้งหอมทั้งอร่อยแม้ก็อ่อนน่ากินกำลังกิน ต่างคนต่างพากันอะไรอร่อยไปทั่วกันแปลกใจในรสขนมนั้นซึ่งไม่ปรากฏการมาก่อนว่ารสขนมแบบนี้เราไม่เคยได้เคยบริโภคมา สำหรับท่านอนุรุทธะทรงดำริว่า ในการก่อนแต่นี้พระมารดา ไม่เห็นท่าจะไม่รักเรา เอาเขาแล้ว นี่คิดแล้ววันในเวลาวันก่อนๆนะพระมารดาเห็นท่าจะไม่รักเราเสียแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าในเวลาก่อนๆพระองค์ท่านก็ไม่เคยไปทอดขนมประเภทนี้ให้แก่เรา ฉะนั้นท่านพระอนุรุทธนั้นกลับไปบ้านแล้วทูลถามพระมารดาอย่างนี้ว่าข้าแต่พระแม่เจ้า หม่อมฉันไม่เป็นที่รักของพระแม่เจ้าหรือประการใด เอานี่เรื่องมันไปกันคนละเรื่องซะแล้ว แม่จะให้กินขนมอากาศแต่เทวดา ย่องทำขนมทิพย์ไปให้ ท่านลูกชายไม่เคยได้ขนมทิพย์มากินขนมทิพย์กับวันนี้เลยก็คิดว่าแม่กีดกันของดี ให้ของดีๆอย่างนี้แม่ไม่เคยทำให้มาในการก่อนก็หาว่าแม่จะไม่รัก ฉะนั้นท่านพระมารดาจึงกล่าวว่านี่พ่ออนุรุทธพูดอะไรพ่อ เจ้าเป็นที่รักของแม่แม้ว่าในตาทั้งสอง หากว่าเจ้าต้องการแม่ก็ควักให้ได้ หรือว่าหัวใจของแม่ถ้าลูกต้องการแม่ก็ควักให้ได้ทำไมแม่จะไม่รักลูกลูกถามแม่ในเรื่องนี้เพราะอะไรสงสัยแบบไหนลองว่ามา สำหรับท่านอนุรุทธได้กล่าวกับพระมารดาว่าพระแม่ข้าแต่พระแม่เจ้า หม่อมฉันเป็นที่รักของพระองค์แล้ว ถ้าหากว่าหม่อมฉันเป็นที่รักของพระแม่เจ้าก็เพราะเหตุใด ในเวลาการก่อนๆพระแม่เจ้าจึงไม่ได้ทำขนม ที่มีชื่อว่าไม่มีเห็นป่านนี้ประทานแก่หม่อมฉันล่ะ ไอ้ขนมที่มีชื่อว่าไม่มีที่พระแม่ส่งไปในวันนี้พระแม่เจ้าส่งไปมันอร่อยจริงๆแล้วเมื่อวันก่อนๆทำไมพระแม่เจ้าไม่ทำให้ลูกกินบ้างเอาแล้วสร้างความยุ่ง เมื่อพระมารดาได้ทรงสดับ จึงถามบุรุษนั้นว่าจึงถามคนรับใช้ว่าพ่อ นี่ไอ้ในถาดนั่นน่ะมันมีอะไรอยู่หรือ คนรับใช้จึงกราบทูลว่าพระแม่เจ้า ถาดที่พระแม่เจ้าวางไว้เฉยๆเป็นถาดเปล่า แล้วก็ข่าวถาดเปล่าปิดไปข้าพระพุทธเจ้าก็ทราบแล้วก็เห็น แต่ถ้าว่าเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไปวางถาดลง พระลูกเจ้าเปิดถาดขึ้นมาปรากฏว่ามีขนมเต็มกลิ่นหอมตลบไปหมด แล้วมีรสอร่อยต่างพระองค์เจ้าทั้งหกพระองค์ด้วยกันเมื่อเสวยแล้วต่างคนต่างชมเชยว่าขนมอย่างนี้ไม่เคยเสวยมาในกาลก่อน รสมันดีมากพระเจ้าค่ะ นั้นพระมารดาจึงได้ดำริว่าบุตรของเราได้ทำบุญไว้ดีแล้ว ขนมทิพย์จะเป็นของอันเทวดาทั้งหลายท่านบันดาลให้ปรากฏขึ้นแก่บุตรของเรา เมื่อท่านคิดอย่างนี้แล้วแม้เจ้าอนุรุทธ ก็ทูลถามพระมารดาต่อไปว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ขนมเช่นนี้เนี่ยหม่อมฉันไม่เคยกินมาเลยในกาลก่อน พระองค์ก็พึงทอดเฉพาะขนมไม่มีแต่ในวันนี้เท่านั้น หม่อมฉันยังได้สงสัยว่าพระแม่เจ้าทำไมเมื่อวันก่อนพระแม่เจ้าจึงไม่ทำขนมไม่มีให้กับหม่อมฉัน สนุกกันใหญ่ จำเดิมแต่นั้นมา พระมารดาก็ส่งล้างถาดให้สะอาดแล้วคือล้างถาดทองคำ ที่เวลาที่ลูกต้องการจะกินขนมหรือเสวยขนม แล้วก็ปิดไปในถาดทองคำอีกลูกหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้ ในเวลาที่ท่านอนุรุทธก็ทูลกลับมาว่าหม่อมฉันมีความประสงค์จะบริโภคขนม บรรดาเทวดาทั้งหลายก็จะต้องเลยเทวดาทำขนมเรื่อยไป พระกุมารนั้นเมื่ออยู่ในถ้ำกลางในเวลากลางวัน ก็ไม่ได้ทราบในความแห่งบท เป็นอันว่าพระอนุรุทธนั้นขณะที่มีชีวิตอยู่ ไม่เคยปรากฏเลยว่าคำว่าไม่มีต้องการอะไรก็มีด้วยกันทั้งหมด นี่เป็นผลบุญที่ท่านได้บำเพ็ญไว้แล้วด้วยดีในพระปัจเจกพระพุทธเจ้า และเพราะว่าตั้งอธิษฐานบารมีไว้เช่นนั้น นั่นเรื่องอธิษฐานบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าไม่มีความสำคัญแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า ก็คงจะไม่จัดอธิษฐานบารมีไว้ในบารมี10